สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mecha Anima เป็นช่องที่เล่าราวเกี่ยวกับสัตว์โลกที่น่าสนใจนะครับ คลิปก่อนนี้ก็พูดถึงแรดชวาเนาะที่เคยมีอยู่ไทยเมื่อนานมาแล้ว แล้วก็สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ ซึ่งในหมวดสัตว์ป่าสงวนที่เกี่ยวกับแรดเนี่ยก็เหลืออีกสายพันธุ์หนึ่งที่เคยมีอยู่ในไทยเช่นกัน แล้วก็เชื่อว่าอาจจะสูญพันธุ์หรืออาจจะยังไม่สูญพันธุ์ก็ได้ เพราะด้วยความข้อมูลเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะครับว่าในไทยเนี่ยมันหมดไปหรือยังหรือมีข่าวหรือว่าค้นพบรอยเท้านู่นนี่นั่นนะครับ ดังนั้นคลิปนี้เนี่ยขอพูดถึงเรื่องราวของกระซู่แล้วกัน โดยข้อมูลส่วนใหญ่ก็เอามาจากวิกิพีเดียเนาะพอข้อมูลของกระซู่ข้าว แล้วก็ข่าวเกี่ยวกับกระซู่นิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ กระซู่หรือแรดสุมาตรานะครับ ก็เป็นสายพันธุ์แรดที่ตัวเล็กที่สุดในโลกนะครับ ผิวหนังมีสีน้ำตาลแดง ผิวหนังมีสีน้ำตาลแดง มีรอยย่นอยู่สามตำแหน่ง คือบริเวณโคนขาด้านหนึ่ง ภาพยังโคนขาอีกด้านหนึ่งบริเวณรอบเอว แล้วก็บริเวณโคนขาด้านหลังนะครับ ซึ่งก็เป็นแรดที่มีขนด้วยนะครับ โดยขนของมันนั้นก็มีแต่สีเทาดำจนไปถึงสีน้ำตาลแดงนะครับ ก็ขึ้นอยู่ทั่วไปตามผิวหนังนะครับ แล้วก็มีนออยู่สองนอขนาดเล็กนะครับ โดยมีน้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตร ถึงแม้ตัวหนักแต่ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ มีอายุเฉลี่ย สามสิบห้า ปี แล้วก็เวลาตั้งท้องเนี่ย สี่ร้อย วันนะครับ โดยสถานะของมันก็เสี่ยงข้ามวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ไม่ต่างจากแรดชวานะครับ แต่จำนวนน่าจะมีมากกว่าอยู่นะครับ แต่ก็มากกว่านิดเดียวเองแหละ โดยพฤติกรรมของมันนะครับ กระซู่เนี่ยเป็นสัตว์สันโดษปกติจะอยู่เพียงลำพังตัวเดียวยกเว้นช่วงเวลาจับคู่ผสมพันธุ์แล้วก็เลี้ยงดูลูกนะครับ ตัวผู้ก็จะมีอาณาเขตประมาณ ห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ตัวเมียอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตารางกิโลเมตร อาณาเขตของตัวเมียจะแยกจากกัน ในขณะที่ตัวผู้บ่อยครั้งเนี่ย จะมีอาณาเขตที่เหลื่อมล้ำทับซ้อนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่ากระซู่นั้นสู้เพื่อปกป้องอาณาเขตหรือเปล่า แล้วเวลามีการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเนี่ยกระซู่จะไม่ใช้นอพุ่งชนมากับแรดพันธุ์อื่น แต่ใช้ริมฝีปากซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยงับแทนนะครับ ก็นอมันก็จิตเดียวนะ <laughs> ทำให้คาดกันว่ากระซู่นั้นที่มีนอเนี่ย เพื่อไว้ใช้ดันสิ่งกีดขวางซะมากกว่านะครับ โดยการบอกอาณาเขตก็ทำในการขูดผิวดินด้วยเท้า หรือการงอไม้หนุ่มด้วยรูปแบบต่างๆ รวมถึงการถ่ายมูลแล้วก็ฉี่นะ โดยมันจะออกหาอาหารเมื่อรุ่งเช้า แล้วก็หลังเวลาเย็นก่อนค่ำ ซึ่งชีวิตประจำวันของมันส่วนใหญ่เนี่ยกระซู่ก็จะนอนเกลือกกลิ้งไปปลักโคลนนะครับ เพื่อผ่อนคลายเนาะ โดยช่วงฤดูฝนเนี่ยกระซู่ก็จะย้ายถิ่นสู่พื้นที่สูง ส่วนฤดูหนาวเนี่ยก็จะย้ายกลับมาพื้นที่ราบนะครับ โดยการแช่ปลักโคลนกระซู่นั้นก็ช่วยรักษาระดับของอุณหภูมิในร่างกายนะครับ แล้วก็ป้องกันผิวหนังของมันจากเหล่าปรสิตภายนอก แล้วก็แมลงอื่นๆนะครับ แล้วก็จากการศึกษาพฤติกรรมการนอนแช่ปลักโคลนของมันเป็นเวลา ยี่สิบ เดือนเนี่ย ก็พบว่ากระซู่นั้นจะไปที่ปลักโคลนไม่เกิน สาม ปลักในช่วงเวลาศึกษาอยู่นะครับ และจากเวลา หนึ่งถึงสิบสอง สัปดาห์ที่ใช้ปลักเดิมเนี่ยกระซู่ก็ทิ้งปลักโคลนนั้นไป แล้วก็ไปใช้ปลักอื่นนะ โดยการศึกษากระซู่สวนสัตว์เนี่ยมันจะนอนแช่ปลักโคลนประมาณ สี่สิบห้า นาทีต่อวัน แต่จากการศึกษากระซู่ในธรรมชาติเนี่ยมันจะนอนแช่ยาวถึง แปดสิบถึงสามร้อย นาทีต่อวันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เรียกว่าวันๆนี่คือเอาแต่แช่ปลักโคลนดูสบายเนาะ ซึ่งการแช่ปลักโคลนถึงแม้มันดูขี้เกียจแต่มันมีประโยชน์มากนะครับ เนื่องจากว่านอกจากปรสิตที่มากัดกินเนี่ยมีพวกแมลงเนี่ยครับแมลงไรเห็ดนะครับซึ่งพวกมันก็จะมีเชื้อโรคเนาะแล้วก็เป็นสาเหตุให้กระซู่ตายในสวนสัตว์นะครับในกรงเลี้ยงเนื่องจากว่ากระซู่เนี่ยเป็นโรคพยาธิในเลือดได้ง่ายนะครับแค่มีตัวเหลือบพาหะนำโรคปรสิตเนี่ยมันก็สามารถตายได้ง่ายๆนะครับโดยศัตรูธรรมชาติกระซู่นั้นไม่มีนอกจากมนุษย์นะครับพวกเสือโคร่งกับหมาป่าก็อาจจะล่าลูกของมันได้นะครับแต่พอโตเต็มที่มันก็ไม่กล้าล่าแล้วมั้ง แต่ลูกกระซู่จะอยู่กับแม่ตลอดเวลานะครับความถี่ของการถูกล่าจึงไม่อาจเป็นที่ทราบได้ถึงแม้กระซู่จะมีอาณาเขตซ้อนทับกับช้างสมเสร็จแต่พวกมันก็จะไม่เหมือนแข่งขันทางด้านถิ่นอาศัยหรืออาหารนะครับช้างและกระซู่ก็ใช้ทางเดินร่วมกันเนาะทางเดินระหว่างป่าที่พวกสัตว์ป่ามันจะเดินกันเนาะ พวกสัตว์เล็กอย่างกวางหมูป่าหมาป่าเนี่ยก็ใช้ด่านที่กระซู่ช้างสร้างมาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เวลาสัตว์ใหญ่เดินพวกพื้นที่ต้นไม้มันก็ล้มอะเนาะกลายเป็นทางเดินให้กับเหล่าสัตว์ธรรมชาติเนาะโดยอาหารนะครับกระซู่ออกหากินในช่วงพระอาทิตย์ตกดินรวมถึงตอนเช้าโดยมันจะกินพวกอาหารเพศไม้หนุ่มใบผลกิ่งหน่อนะครับแล้วก็ผลไม้ที่หล่นตามพื้นดินเหมือนกับแรด ชวาเนาะซึ่งมันจะกินอาหารมากถึงห้าสิบกิโลกรัมต่อวันโดยการสื่อสารนะครับกระซู่เป็นสัตว์ที่เปล่งเสียงมากสุดในบรรดาแรดด้วยกันนะครับจากการสังเกตกระซู่ในสวนสัตว์มันแสดงเห็นว่ากระซู่นั้นค่อนข้างจะส่งเสียงสม่ำเสมอนะครับโดยวัตถุประสงค์ในการเปล่งเสียงของมันนั้นยังไม่อาจทราบได้นะครับแต่มีการคาดการณ์ว่ามันอาจจะเหมือนส่งเสียงร้องแสดงถึงแบบความเป็นอันตราย หรือความต้องการทางเพศเนาะ โดยการเปล่งเสียงของมันก็คล้ายกับช้างนะครับแถมเสียงของมันสามารถไปได้ไกลถึง เก้าจุดแปด กิโลเมตรแต่ถ้ายิ่งมันทำเป็นเสียงผิวปากเนี่ยมันก็จะไปได้ไกลกว่านั้นอีก โดยการสืบพันธุ์นะครับกระซู่เพศเมียจะโตเต็มที่พร้อมผสมพันธุ์เมื่ออายุ หกถึงเจ็ด ปี ในขณะที่เพศผู้เนี่ยโตเต็มที่พร้อมผสมพันธุ์เมื่ออายุประมาณ สิบ ปี โดยกระซู่แรกเกิดจะมีน้ำหนักประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลกรัมมีขนแน่นแล้วก็สีขนเนี่ยเจาะไปทางสีแดงนะครับโดยหย่านมเมื่ออายุประมาณ สิบห้า เดือน และอาศัยอยู่กับแม่ในช่วง สองถึงสาม ปีแรกโดยธรรมชาติกระซู่มีระยะตั้งท้องแต่ โดยธรรมชาติกระซู่มีระยะตั้งท้องห่างกันแต่ละครั้งถึง สี่ถึงห้า ปีนะ กว่าจะมีลูกใหม่ได้ก็หลายปีเนาะ ก็แหละระหว่างนั้นมันต้องเลี้ยงลูกเนาะโดยการกระจายพันธุ์และถิ่นอาศัยนะครับ กระซู่อาศัยได้ทั้งพื้นราบแล้วก็พื้นสูง ในป่าดิบชื้นป่าพรุป่าเมฆในบริเวณเต็มไปด้วยเนินเขาสูงใกล้กับแหล่งน้ำโดยในสมัยก่อนเนี่ยกระซู่มีการแพร่กระจายพันธุ์ตั้งแต่ตอนเหนือของพม่า ลามไปทางตอนออกของอินเดียและบังกลาเทศและมีรายงานที่ยังไม่รับการยืนยันว่ามันเคยถูกพบ ในบริเวณกัมพูชาลาวเวียดนามแต่ประชากรเท่าที่ทราบตอนนี้นะครับ เคยอยู่ที่มาเลเซียตะวันตกแต่ปัจจุบันนั้นอยู่ที่สุมาตราและรัฐซาบะบนเกาะบอร์เนียวโดยนักอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยบางคนเนี่ยคาดหวังว่าอาจจะมีกระซู่หลงเหลืออยู่ในพม่าซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นไปได้ยากก็ตามนะครับ ด้วยความที่กระซู่นั้นมีพิสัยการกระจายกระจายไปวงกว้างมากกว่าแรดพันธุ์อื่นนะครับ ทำให้การอนุรักษ์ค่อนข้างยากนะครับส่วนในไทยนั้นเคยมีรายงานพบกระซู่อยู่หลายที่นะครับ ได้แก่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติเขาศก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร แต่ในปัจจุบันนั้นคาดการณ์ว่ายังมีกระซู่หลงเหลืออยู่ แค่เพียงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา บริเวณป่าฮาลาบาลา ซึ่งอยู่ที่ภาคใต้จังหวัดยะลานั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่มีการพบเห็นมานานแล้ว เขาเนื่องจากกระซู่เนี่ยเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็น่าเสียดายอย่างยิ่งเนาะ ด้วยความที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าในยะลาเนี่ยมันเชื่อมต่อกับมาเลเซียไง ก็ทำให้มันเนี่ยอาจจะแบบคาบเกี่ยวว่าเอออาจจะอยู่ที่บาเราบางทีก็ไปอยู่มาเลเซีย แต่ปัจจุบันนั้นก็ไม่มีกระซู่ที่มาเลเซียนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงข่าวของกระซู่ในมาเลเซียทีหลังนะครับ ส่วนการอนุรักษ์กระซู่นะครับ ด้วยความที่กระซู่นั้นถึงแม้จำนวนอาจจะยังมีมากกว่าแรดชวานะครับ แต่ประชากรของมันเนี่ยกลับกระจายไง กระจายเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับ ทำให้การอนุรักษ์ค่อนข้างยาก ไม่เหมือนกับแรดชวาที่ปัจจุบันอยู่เพียงที่เดียวนะครับ นั่นคืออุจุงกุลอน ทำให้ประชากรเนี่ยเกือบจะคงที่ไง เออ ยังมีการอนุรักษ์มีการควบคุมประชากรได้เนาะ มีการสำรวจประชากรอะไรแบบนั้น แต่กระซู่ด้วยความที่มันกระจายอยู่นะครับ ถึงแม้จะมีพื้นที่ให้มันอยู่ไม่เยอะก็ตาม แถมด้วยความที่มันอยู่ในป่าลึกด้วยไง ทำให้การสำรวจนั้นยากมากในอินโดนีเซียนะครับ ส่วนกระซู่ในกรงเลี้ยงเคยมีไหม ในสมัยก่อนนั้นถึงแม้จะหายาก แต่ก็มีการจัดแสดงกระซู่อยู่ในสวนสัตว์นะครับ โดยในสวนสัตว์ลอนดอนเนี่ยได้รับกระซู่สองตัวในปีพศสองสี่หนึ่งห้า หนึ่งนั้นเป็นเพศเมียชื่อบีกัม ที่จับได้ที่จิตตะกองในปี สองสี่หนึ่งหนึ่ง และมีชีวิตรอดจนมาถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ ซึ่งก็เป็นกระซู่ที่มีอายุมากที่สุดในกรงเลี้ยงที่มีการบันทึกเอาไว้ ซึ่งต่อมาก็มีหลายที่ที่มีกระซู่อยู่นะครับ แต่ดูเหมือนสุขภาพของกระซู่ในกรงเลี้ยงนั้น จะไม่ดีนักเมื่ออยู่นอกถิ่นธรรมชาติของมันนะครับ โดยในไทยเองก็เคยมีนะครับ เคยมีกระซู่เพศเมียเนี่ยมาจัดแสดงที่สวนสัตว์ดุสิตเมื่อก่อนนะครับ โดยแล้วการพระราชทานจากสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียนะครับ โดยมีชื่อว่าลินจง แต่ก็ตายไปตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็นานโขแล้วนะครับ ซึ่งกระซู่ปัจจุบันที่ถูกเลี้ยงนั้น ก็อยู่เพียงแค่อินโดนีเซียเท่านั้นนะครับ ก็ที่มันอยู่สุมาตราเนาะ อย่างที่บอกเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมาสูญพันธุ์ไปแล้วใช่ไหม แต่เมื่อผมดูพวกในข้อมูลที่หามาเนาะ ส่วนใหญ่ก็มีข่าวลือนู่นนี่นั่นนะครับ ว่าเออ เจอรอยเท้าอะไรแบบนั้นนะครับ แน่นอนว่ามันก็ยังไม่ใช่หลักฐานที่น่าเชื่อถืออะไรมากนะครับ ตอนนี้ก็เลยยืนยันว่าอ่ะมันสูญพันธุ์จากไทยแล้วมันกับแรดชวานะครับ และอย่างข่าวที่น่าเศร้าเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับพฤศจิกายนปีที่แล้ว กระซู่ตัวสุดท้ายในมาเลเซียก็ตายนะครับ ก่อนนี้เคยมีอยู่มาเลเซียด้วย โดยมันตายจากมะเร็งมดลูกในวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ ในเขตสงวนแห่งหนึ่ง โดยกระซู่เพศเมียตัวนี้นะครับ ถูกจับจากป่าธรรมชาติเพื่อเป้าหมายการฟื้นฟูประชากรนะครับ ซึ่งก็มีหลายตัวถูกจับมาเช่นกัน แต่ก็ตายกันหมดเลยนะครับ ทยอยกันตายทีละตัวทีละตัวเนาะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางกลุ่มอนุรักษ์เนี่ยก็พยายามจะจับตัวกระซู่มาขยายพันธุ์นะครับ แล้วควายมาอาศัยโดดเดี่ยวนะครับทำให้มันหาคู่ยากขึ้น จำนวนมันก็น้อยอยู่แล้วนะ ทำให้โอกาสรอดธรรมชาติเองก็ยากเช่นกันนะครับก็ได้แต่หวังว่าข่าวที่ว่าพบรอยเท้าหรือแบบร่องรอยกระซู่ในเขตแบบเพื่อนบ้านเราก็หวังว่าอาจจะเป็นจริงก็ได้นะซึ่งก็หวังว่ากระซู่นั้นคงจะยังไม่ได้สูญพันธุ์ในเร็ววันเนาะเนื่องจากจำนวนมันก็น้อยพอๆกับแรดชวานะครับแล้วท่านผู้ชมคิดเห็นไงกับแรดสายพันธุ์นี้ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับถ้าใครตามช่องช่องหนึ่ง Art Talkative ซึ่งแน่นอนคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เอามาจากช่อง Art Talkative โดยตรงนะครับก็มีการดัดแปลงตรงที่มีการพูดถึงช่อง Art Talkative เนาะ ด้วยความที่ผมกะจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสัตว์อื่นๆด้วยนอกจากหายากสัตว์สูญพันธุ์นะครับผมก็เลยคิดว่า ไอ้เรื่องเกี่ยวกับสัตว์โลกเนี่ยก็เลยกะทำแยกช่องไปเลยนะครับ ก็เลยมาอยู่ช่อง Mecha Anima นะครับซึ่งใครที่ดูคลิปนี้มาจากช่อง Art Talkative แล้ว แล้วมาดูคลิปนี้ซ้ำก็ขอบคุณที่มาดูซ้ำนะครับข้อมูลก็ยังเหมือนเดิมเนาะก็คลิปเดิมมาแหละซึ่งใครที่ดูช่อง Art Talkative และชอบสกู๊ปสัตว์หายากหรือสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย ก็มากดไลค์คลิปนี้แล้วก็ Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ